โอ้ มึงมีแฟนใหม่ งามกูกูขาวจุนโพนอ้ายหามหัวไว้
ป่าดูมานั่งนี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นซาบานแน่นะ
โอ้ยยังสิเศร้าบาทแน่อยู่
เอา เอาเต้นมั้งซาบานแน่
โอ้ย ยังเต้นดูบ่มีแม่เศร้าบาทเนี่ย
เอ อเขาเขาบอกว่าเขาเขาจำได้ว่าซาบานแน่นะอ่า
สามเศร้าบาท เศร้าบาทเนี่ยเศร้าบาทเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่อ่ามื้อนี้
มันปล้นไอ้จอนนี่เอาเงินไปล่องผ่าเพื่อดีละแล้วอยากให้มาหลายขาดเงินอยู่ขาดไล่ได้เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้ถามก่อน
เอาไว้กันนะ
อยู่ใส่ตรงมือน้องช่องเมกบ่
อยู่ช่องเมฆ
อ๋อ
ค้าขายโอ้ยเศรษฐกิจบ่ดีนี่
ตั้งแต่ทราบบัตรเนี่ยเขามาตอนนั้นเนาะ
เศร้าบัตรแน่เศร้าบัตรแน่พ่อได้แก่เด็กก่อน
เอาเอาสิไปที่นี่มา cast เลยมา cast งานเลยถือโอกาสเลยครับมาแล้วเอาวางกระเป๋าก่อน
แค่งาน กระเป๋ากระเป๋าร้อยล้าน
อ่า บทนางเอกต้องมีการ cast นะต้องมีการ cast อ่า อ่า อ่าฟัง
เห็นอีกอย่างน้อยอีกเนาะ
อ่า สุวา บทบทสุวามาพ่อแฟน
มาบอกแฟน
แฟนเก่า
แฟน
อ่ามาเจอแฟนเก่าที่อยู่กับผู้หญิงคนใหม่
ด้วยอยู่สิ
เข้าต้องอารมณ์ดราม่าว่าเออ จะมีอารมณ์รู้สึกยังไงสมมติว่าพ่อแฟนอ่ะไอ้อ่าสู้ไอ้เป็นแฟนยืนอยู่กับผู้สาวเมียไอ้เป็นผัวหนู
ค่ะค่ะ
มาพ่อกับมันมากับเมียใหม่หนูยังมาพ่อหนูยังไหนเอาหนึ่งสามสองหนึ่ง action
โอ้ มึงมีแฟนใหม่ งามกูกูขาวจุนโพนอ้าย ที่เหลือมาละกูมาคือมาขี้ไล่ตายห่าแท้ มึงคิดว่าสิเอากู หรือเอามัน
เออ
มึงเลือกดีๆหน้ามึงจะคง
เออ เออ
กูสิเอาไปขัดดอกเบิด
action เออ cut โอ้ อ่าบทผ่านบทนี้ผ่านอ่าผู้กำกับบอกให้ผ่านอ่า take สองมาที่นี่ บทเศร้ามาที่นี่มาหอดอ่าถือกผัวทิมอ่าสว่าหนูถือกผัวทิมอารมณ์หนูสิเป็นแนวไหน สามสองหนึ่ง action
แม่กูบอกแล้วว่ามันต้องทีมกู กูบ่เหลืออย่างแล้วเงินติดตัวสามบาทอ้าวเลย อ้า อ้า มาซอยกูเนี่ยกูอยากได้ผัว
cut ไอ้เผาไง เดี๋ยวเออแนะนำตัวน้องเขาก่อนนะครับ เขามีชื่อว่าน้องเจี๊ยบผมตั้งฉายาให้ว่าเจี๊ยบ แปดจี เขามากับบทเพลงไหนนะตอนเข้ามาตอนนั้น
เศร้าบาทแน่ค่ะ
อ่าเต้นซาวบัตแน่หน่อยนะเต้นอีกรอบหน่อยเต้นซาวบัตแน่นะเออสามสอง
เศร้าบาทแน่พูดแก่ได้ถอนเศร้าบาทแน่เศร้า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 
ถึงซึ่งไงได้ไหมเนาะ โอ้ย
หามหัวไว้
มึงยังใส่สุดนี่บ่ไปเซเว่น กล้องวงจรปิดเขาเป็นพังหรอปะยังเนาะป่านนี้เนาะ
สิค่ะ
เดี๋ยวถามถามอีกหน่อยนึงน้องละมี
ซื้อของซอยแน่ซื้อผ้าซื้อแพร่สิตายแล้วเดี๋ยวนี้
เอออ่าบอกเลยอยู่
ไปซื้อผ้าซื้อแพรซอยหนูเจียไปด้วยค่ะร้านเปิดตั้งไว้อยู่นะคะตั้งไว้ตรงกับหน้าด่านประเทศช่องเมกนะคะซื้อผ้าซื้อแพร่เสื้อผ้ามันจะเป็นเสื้อกันหนาวเสื้อกันร่มผ้าซินบาเพ่นะคะกางเกงนอกกางเกงในหัวยืดหัวบ่ยืดนะจ๊ะสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยห้าตัวร้อยกับพี่จ้ะเก๊ๆขาสั่นขายาวด้วยจ้า
เสือแบบนี้ไม่ขายป่ะเสือแบบนี้
เสื้อแบบนี้ก็มีขายจ้าตามตลาดนัดหามาได้ได้ตามคลองถมอุ้ยเนาะ
นางเอกครับ มา มารถอย่างนี้
มารถตุกๆยังมารถตู้มา
บ่ว่าจากช่องเมฆไหมมารถอย่าง
นั่งรถตู้มา
นั่งรถตู้มา
แล้วก็มาจอดอยู่มองนี่นี่
อ๋อเจี๊ยบ แปดจี ครับฝากด้วยครับอ่าซื้อเฟียซื้ออย่างน้อง
หนูเจี๊ยบน้องน้ำตังครับ
อ่าหนูเจี๊ยบน้องน้ำตังน้องสาวคนนี้ครับอ่าเป็นคนเก่งขยันทำมาหากินเก่งทุกแน่ครับปากก็เก่งครับ <laughs> เปิดร้านขายผ้า
เสื้อผ้าค่ะ
อยู่ที่ด่านพรมแดนช่องเม็กนะฮะเอ่อเสียงดังกมูเป็นแม่ค้าที่เขาว่าเต้นอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะเออเดี๋ยวสอบมึงเอายังมาเนี่ยนี่โอ้
เครื่องแต่งหน้าต้นโป๊แล้วก็ปิดไว้อย่างงี้เวลามันหนาวเวลาหนาวอืม
โอ้ อ่า
แล้วก็แบบใช้อย่างงี้
หมวกนี่น่ารักมากเลยหมวกนี่
หมวกที่แอปแววมากเลยนะคะ <laughs> ที่บ้านบอกว่าหนูนะคะหน้าตาดีที่สุดในเพื่อนนะคะ แบบหน้าตาที่ดีโดดเด่นจ้ะค่ะประกวดที่เดียวคือได้ที่หนึ่งอะไม่มีใครแข่งมันสุดยอดมาก
เวทีอะไรน้องเวทีอะไร
เวทีหน้าด่านค่ะ
เวทีหน้าด่านเลยเหรอได้ที่หนึ่งเลยเหรอน้องโอ้โหได้ที่หนึ่ง
อืม เวทีหนึ่ง ไม่มีใครแข่งเลยนะ
ไม่มีใครแข่งเลยใช่ไหม
ไม่มีคู่แข่งไม่มีคู่ปรับ
เพราะ เลอ
คือปล่อยไปเลยตามธรรมชาติ
ปล่อย
บอกว่าลงลาวไปมันไปเลยเดี๋ยวมันก็กลับมาเองมัน
เออรู้ปล่อยของเรา
เออลงลาวได้ด้วย
อ่าสำหรับนักท่องเที่ยวผม เอฟ ซี จอห์นนี่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีมีโอกาสได้ผ่านไปด่านพรมแดนช่องเม็กผมฝากร้านของน้องสาวสุดที่รักของผมด้วยนะฮะคนนี้นะฮะเป็นคนที่มีน้ำใจมากด้วย character เป็นคนสนุกสนานแบบอ่าอ่าบ้าบอ แต่เขาเปิดร้านใหญ่นะครับเป็นร้านขายเสื้อผ้าไทยผ้าสิ้นผ้าถุงอยู่ตรงด่านเลยครับเออดูนะฮะเป็นคนที่สุภาพนะครับอ๋อเป็นคนที่เป็นคนเงียบๆง่ายๆนะครับเป็น
ดันใหญ่ละดันใหญ่ละ เรียบร้อยอ่อนหวาน สุภาพ
เป็นคนเป็นคนเรียบๆง่ายๆนะครับอ่อนน้อมอ่อนหวานนะฮะถึงขนาดเข้าเข้าวัดเข้าวา สุดนี่ไปสุดนี่ ไปสุดนี่ มือเนี่ยน้องหลาเนี่ย
คอยก็ยังหัวคือกัน คอยวัดว่าไร สู้อ่อนหวาน สู้อ่อนหวาน วัดก็ว่าจบก็ว่าจะว่า
เออ